จอยเพื่อนๆใน Roblox กันจ้า อันคนแรกฉันก็จะมาคนนี้ก่อนเลยค่ะ ที่กำลังเล่น Brookhaven อยู่ ก่อนอื่นฉันก็ต้องทำการสุ่มก่อนนะคะทุกคน โอ้ ฉันสุ่มได้คนนี้ งั้นฉันจะเข้าร่วมคนกับคนนี้ละกันนะ วันนี้ฉันมาจอยเพื่อนๆใน Roblox map แรกนี่ฉันได้จอยมาแล้ว map นี้ดิฉันคุ้นๆนะเนี่ย <coughs> อ๋อ คือ map ที่ฉันเคยเล่นนั่นเอง คือ map หนีร้านเนื้อนั่นเอง เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าฉันตายแม้แต่ ถ้าฉันตายเกิน10ครั้ง ฉันต้อง ไป จุ่ม เข้าร่วมเพื่อนๆคนใหม่นะคะ ถ้าฉันตายเกิน10ครั้ง ไปกันจ้า อย่าพูดพร่ำทำเพลงกันเลย โชคดีจังที่ฉันยังไม่ตาย ไม่งั้นฉันต้องไปสุ่มจอยคนใหม่ โอ้ ฉันลืมไปเลย โอ้ ฉันลืม ไปเลยว่าถ้าฉันตายเกิน10ครั้งฉันต้องไปเริ่มใหม่นี่นา อันนี้เหรอ อันนี้มันคือขี้ลื่นนั่นเอง มา <laughs> โดนขี้ลื่นและโดนเนื้อเต็มๆเลย เอาละฉันต้องอย่าโดนขี้เด็ดขาด อย่าโดน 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 มันคือพื้นไหลลื่นนี่นะ ไม่ใช่ขี้ <coughs> ฉันก็มองผิดเนาะ เอางี้ดีกว่า ฉันใช้สเต็ปการกระโดดดีกว่าง่ายดี โอ้ ฉันตายแล้ว ฉันต้องออกไปจุ่ม ฉันต้องออกไปจอยคนใหม่ <coughs> ต่อไปฉันก็ต้องมาทำการสุ่มใหม่ โอ้ ฉันต้องมา ไม่เอาดีกว่า ฉันว่าฉันเข้าร่วมกับ คนนี้ดีกว่า บรูคฮาเวน <coughs>
เร็วๆไปหน่อยค่อยๆชวน
เรายังไม่มีมาตรการในการรับ add คนอื่นนะคะ จะ add ก็ add ไปเหอะนะ แต่ฉันไม่รับแน่นอน เพราะจะ add ก็ add ไปเถอะ เพราะว่าฉันยังไม่มีมาตรการในการรับ add นะคะทุกคน
ไปใหญ่ จะเด็ดดอกบาน
มัน bug หรืออะไรเนี่ย
ไกวไกว จะเด็ดดอกไหน กันหนอบัวตูมบัวบาน จะเด็ดทีเดียวเสียทั้งคู่
โอ้ ก่อนอื่นฉันก็ต้องมาซื้อของก่อน
ดูอยู่ไม่นาน
วันนี้ฉันจะซื้อขนมโบบอกโคกๆกันนะคะ
แห้งโหยกลีบลาร่วงโรย
นี่ไงเจอแล้วขนมโบบอกโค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 ก
ตั้งลา
ฉันเอาขนมโบบอกโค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 กสองอันนะคะ ต่อไปฉันก็ต้องมาหยิบน้ำโบบอกโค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 กกันด้วยนะคะ โอ้ย อย่าตามฉันมา กันลงไป ลงไป อย่าตามฉันมา ต่อไปฉันก็ต้องมาซื้อ ต่อไปฉันก็ต้องมาหยิบพิซซ่าตาลีกิเป็ด แล้วก็มาหยิบแอปเปิลเจียเฟย แอปเปิลเจียเฟยมี2อัน คิดเงินในค่ะอีพนักงาน เอาพนักงานไม่อยู่งั้นฉันขออนุญาตแล้วกันนะทุกคน ขออนุญาตแล้วกันนะ ขออนุญาตนะทุกคน ทุกคนในร้านอย่าแตกตื่นกันนะคะ ว้ายเธอจะทำอะไรนะ เธอจะปล้นเหรอ ใช่สิ ฉันจะปล้นแล้วนี่เพราะว่าพนักงานไม่มาคิดเงินให้ฉัน เอาแล้วนะ พร้อมนะ 3 2 1 โอ้ ฉันปล้นไม่ได้อะ เอาใหม่ เอาใหม่ ฉันพลาด ฉันพลาด เฮ้ย อย่าปล้น อย่าปล้นร้านเลยนะ ฉันขอรับ เป็นลมดีกว่า อย่ามาแกล้งมาเป็นลมเลยนะ โอ้ ฉันปล้นได้แล้ว ปล้นได้แล้ว ขออนุญาตละกันนะ เฮ้ย แกมาเดี๋ยวนี้ แกปล้นร้านขายของชำเหรอ และแกก็ทำให้คนสลบไปด้วย แกมานี่ แกต้องโดนจับ โอ้ย ฉัน กูไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ฉันขอไปที่อื่นละกันนะ ไม่อยู่แล้วเว้ย ไม่อยู่ ไม่อยู่แล้ว หนีแล้ว เดี๋ยวเสียเฟยกับตำรวจมา เดี๋ยวคกคก เดี๋ยวเป็ดคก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 อันนั้นมา กูขอหนีก่อน
มาชาตินี้ มีรักจริง สาบทิ้งไป ไม่ต้องห่วง ไม่รักอีกเลยใจเดียว
ฉันว่าฉันทำการย้ายเซิร์ฟดีกว่านะทุกคน มาค่ะ มาย้ายเซิร์ฟกันค่ะ แป๊บนะทุกคน เดี๋ยวมา
หายงอแงแล้วได้กินไก่แล้ว
โอเคฉันมาแล้ว เมื่อกี้ฉันไปหยิบน้ำมา ฉันไปกินน้ำมา มาทำการย้ายเซิร์ฟกันดีกว่า ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนเซิร์ฟให้ไหมนะทุกคน แต่ต้องย้ายแหละเดี๋ยวผีฟอบกะเวิร์กกะเวิร์กกะเวิร์กเดี๋ยวไอพวกกะเวิร์กกะเวิร์กกะเวิร์กนั่นมา เดี๋ยวพวกกะเวิร์กกะเวิร์กกะเวิร์กนั่นมาอีก ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนเซิร์ฟให้ฉันไหมนะ มันคงเปลี่ยนเซิร์ฟให้ดิฉันแล้วแหละ ฉันขอหนีกันนะ หนี กูไม่อยู่แล้ว นั่นไงฟอบกะโวกะโวที่มันจะยิงฉันน่ะฉันขอหนีก่อนนะ คุณหนีแป๊บ หนีไปหลังร้าน หนีไปหลังร้าน ไปเร็ว เดี๋ยวเตี่ยเฟยมันพาฟอกกะเวิร์กกะเวิร์กกะเวิร์กนั่นมา เร็วๆ ไป โคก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 อย่างเราก็ต้องหนี เพราะว่าเราเป็นโคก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 กระโดดไปบนหลังคาเลยเฮก็จบไปแล้วนะคะ กับการที่มาสุ่มจอยเพื่อนๆกันนะคะสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วอยากให้ทำคลิปอะไรอีกฝากคอมเมนต์ได้ด้วยแล้วฝากกดติดตามฝากกดใจให้ด้วยนะคะ ไปแล้ว